หยุนเหมิงเกอ นายท่านในที่สุดท่านก็กลับมาแล้ว อู้ เจ้าอย่าได้ยืนเยอะหากเจ้าคอไม่แข็งพอนายท่านข้าไม่ได้เมาหากท่านไม่เชื่อท่านลองหลีกทางให้ข้าหน่อยข้ายังบินไปเส้นตรงได้ <laughs> เฉวียนเกออุ้มหลานอะไรกันท่านแม่พูดอะไรไม่เข้าท่าเอาเสียเลย เฉวียนเกอเจ้ากำลังคิดสิ่งใดอยู่ไม่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้ากำลังฟังอยู่ ข้ามีบางสิ่งบางอย่างต้องจัดการอีก 2-3 วันหลังจากนี้ข้าจะอยู่ที่ริมทะเลสาบสักพักส่วนแม่นางคนนั้นข้าคิดว่าอีก 2-3 วันน่าจะตื่นขึ้นแล้วเจ้าคอยดูแลนางไปก่อนก็แล้วกัน ทราบแล้วเจ้าค่ะ หากนางตื่นขึ้นข้าต้องพานางไปหาท่านอาจารย์ด้วยไหมเจ้าคะ ท่านอาจารย์ดูเหมือนจะเป็นห่วงสตรีคนนั้นมากนางมีความสัมพันธ์ยังไงกับท่านอาจารย์ ไม่ต้อง เจ้าไม่จำเป็นต้องพูดถึงข้าหลังจากที่นางตื่นขึ้นและเป็นการดีที่สุดที่จะไม่ให้นางรู้ว่าข้าอยู่ที่นี่ ไม่กี่วันต่อมา ท่านอาจารย์บอกว่านางจะตื่นขึ้นในอีก 2-3 วันแต่วันนี้เป็นวันที่ 4แล้วเพราะเหตุใดนางถึงยังไม่ตื่นขึ้นเสียทีมันต้องมีบางอย่างผิดปกติข้าต้องไปถามท่านอาจารย์ ช่างเถอะข้าไม่ควรไปรบกวนท่านอาจารย์ หากมองใกล้ๆนางเป็นสตรีที่งดงามอย่างมากเส้นผมของนางดูนุ่มสลวยราวกับเส้นไหมแล้วก็ยังมี <laughs> ข้าเองก็ไม่ยอมแพ้เมื่อต้องเทียบกับนาง อะท่านตื่นแล้ว เจ้าเป็นใครกัน ข้ามีนามว่าฉินชูเหวียนเกอและข้ายังเป็นเจ้าแห่งภาพลวงตานี้ แล้วกระบี่โลหิตเพลิงสวรรค์ของข้าล่ะ ช้าก่อน นี่กระบี่ของท่านข้าเองก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดมันถึงกลายเป็นแบบนี้แต่ข้าไม่ได้เป็นคนทำเพียงแค่แรงกดดันวิญญาณที่รั่วไหลออกมาก็ทำให้ข้าแทบจะหยุดหายใจได้แล้วสตรีคนนี้ไม่ใช่คนที่ไปยั่วยุได้ท่านอาจารย์ท่านพาสัตว์ประหลาดแบบไหนกลับมากันเนี่ย กระบี่โลหิตเพลิงสวรรค์ยังอยู่และร่างกายของข้าก็ไม่ได้พังทลายแต่รากฐานการฝึกปรือของข้าลดลงไป2 ขั้นมันคงถือได้ว่าเป็นความโชคดีในความโชคร้ายเจ้าคือดอกไม้สวรรค์ที่ช่วยข้าไว้สินะอะไม่ หืม ใช่เป็นข้าเองท่านอาจารย์กล่าวว่าข้าไม่ควรบอกเรื่องของท่านอาจารย์ให้สตรีคนนี้ได้รู้ มาช่วยข้าเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ที ยังงงอะไรอยู่อีกชุดของข้าอยู่ในแหวนมิติ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ทำได้ดี <laughs> ที่จริงแล้วผมของท่านหวีได้ง่ายต่างหากล่ะ ไม่จำเป็นต้องถ่อมตัวไป ฝีมือของเจ้าดีกว่าข้ารับใช้คนก่อนของข้าเสียอีก ถึงอย่างไรข้าก็มอบรากวิญญาณที่มีอยู่ในวงแหวนนั้นให้แก่เจ้า ไม่ ข้าเพิ่งดูไปเมื่อครู่นี้ พี่สาวท่านมีรากวิญญาณระดับสวรรค์นับพัน อยู่ในแหวนมิติของท่านและยังมีสิ่งประดิษฐ์หลายอย่างที่รู้สึกถึงการกำเนิดปัญญา จิตวิญญาณได้อย่างชัดแจ้ง ไม่ข้าไม่สามารถ น้อยไปหรือ เจ้าคิดว่าชีวิตของข้ามาไร้ค่างั้นหรือ ไม่ใช่ มันล้ำค่าเกินกว่าที่ข้าจะรับไว้ต่างหาก ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ข้าจะมอบสิ่งนี้ให้แก่เจ้าก็แล้วกัน สิ่งนี้คือ โลหิตวิญญาณที่ทำมาจากเลือดของสัตว์อสูรหลายหมื่นตัวที่ข้าฆ่าไป ตราบใดที่เจ้าสามารถรับมัน เจ้าสามารถเลือกพรสวรรค์ของสัตว์อสูรสามประเภทที่ เพื่อหลอมรวมเข้ากับตัวเจ้าเองได้ หลอมรวมพรสวรรค์สมบัติวิเศษเช่นนี้ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน ข้าก็ถามว่าแท้จริงแล้วพี่สาวท่านเป็นใครกัน ข้ามีนามว่าฉงฮั่วและข้าคือจักรพรรดิแห่งโลกฉางกูในบรรดาดินแดนทั้งเก้า ในบรรดาดินแดนจักรวาลทั้งห้าบางคนเรียกข้าว่าป่าเพลิงสีชาติ หรือจักรพรรดิโลหิตเพลิงสวรรค์ ดินแดนจักรวาลจักรพรรดิโลหิตเพลิงสวรรค์ ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน แต่พี่สาวข้าเข้าใจแล้วว่าท่านเป็นจักรพรรดิแต่ไม่แปลกใจ ที่ท่านเอาแต่เรียกตัวเองว่าอะไรบางอย่างท่านไม่พูดต่อเหรอ ความจริงแล้วข้าลืมไปว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่โลกฉางกู่แล้วยังจะให้ข้าพูดอะไรอีกเจ้ามีนามว่าฉินเฉวียนเกอใช่ไหมใช่แล้วดีมาก ถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นดอกไม้สวรรค์แต่ในสายตาของข้าเจ้ามีพรสวรรค์ที่ดีมากนับจากนี้ไปเจ้าจะมาอยู่ข้างกายข้าและเป็นสาวรับใช้ของข้า ถ้าหากเจ้าไม่ต้องการ เป็นข้ารับใช้ของข้าจะรับเจ้าไว้เป็นศิษย์ก็ได้เจ้าคิดว่าอย่างไร ข้า ท่านอาจารย์ช่วยข้าด้วยพี่สาวคนนี้รับมือยากยิ่งนักลูกศิษย์ของท่านกำลังจะถูกลักพาตัวไปแล้ว แล้วคำตอบของเจ้าล่ะข้าไม่ เพราะเหตุใด ข้ามีท่านอาจารย์อยู่แล้วดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ข้าจะกราบไหว้ท่านเป็นอาจารย์พี่สาวได้โปรดออกไปจากที่นี่เมื่อท่านหายดีแล้ว อาจารย์คนที่ช่วยข้าไว้คือเขางั้นหรือ ท่านได้ยินผิดแล้วข้าไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น อะข้าตื่นเต้นจนเผลอพูดอะไรออกไปจนได้การต่อสู้ครั้งก่อนข้าได้ประสานตัวเองเข้ากับกระบี่โลหิตเพลิงสวรรค์และข้าก็ได้ตายไปพร้อมกับมัน บาดแผลที่เกิดจากการเผาผลาญวิญญาณกลับถูกรักษาโดยสาวน้อยเช่นเจ้า ในเวลาเพียงไม่กี่วันบาดแผลของข้าได้รับการรักษาจากที่ใกล้ตายและยังแก้โรคที่ซ่อนเร้นที่เคยเป็นมาก่อนได้ อาจารย์ของเด็กผู้หญิงคนนี้จะต้องเป็นเซียนด้านการรักษาหรือไม่ก็เป็นการหลอมยาด้วยวิธีพิเศษข้าจำเป็นต้องผูกมิตรกับคนเช่นนี้เอาไว้ พาข้าไปหาอาจารย์ของเจ้า ไม่ท่านอาจารย์บอกว่าเขาไม่ต้องการพบท่านข้าขอเชิญท่านออกไปจากที่นี่พี่สาวข้าจะเปิดจุดเคลื่อนย้ายให้ท่านเดี๋ยวนี้ เมื่อต้องการพบข้าน่าสนใจยิ่งนักข้าอยากจะรู้จักกับคนที่ช่วยชีวิตข้าของข้าเอาไว้มันเป็นเรื่องที่ดีเลยไม่ใช่หรอ หากเป็นเช่นนี้ข้าอยากที่จะพบกับอาจารย์ผู้ลึกลับของเจ้าเพื่อดูว่าเขามีความแข็งแกร่งเพียงใดข้าฉงหัวไม่ชอบติดหนี้บนคนผู้อื่น อาจารย์ของเจ้าอยู่ที่ไหนพี่ฉงหัวไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากพาท่านไปแต่ท่านอาจารย์บอกว่า ในเมื่อเจ้าไม่ยอมพูดข้าหาเองก็ได้ ลมปราณที่ไม่เข้ากับดินแดนลับนี้ เจอแล้ว หืม เป็นผู้ใดกันที่มากล้ามาขวางทางของข้าโอ้ยเจ็บ ในเมื่อเจ้าถามด้วยความจริงใจเช่นนั้นพวกข้าก็ยินดีที่ตอบคำถามนั้นเช่นกันเพื่อปกป้องความพินาศของสวรรค์และโลกเพื่อความสงบสุขของสวรรค์และโลก สานต่อความรักและเสี่ยวชิ่วอะไรต่อไป เจ้างี่เง่าพูดได้ไม่กี่คำข้าเองก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน <coughs> พวกเราคือผู้ที่ได้รับคำสั่งจากนายท่านนักพจน์เต่ามาว่าไม่ให้ผู้ใดเข้าไปพบกับเขาได้โปรดกลับไปด้วยโปรดกลับไปด้วย สัตว์อสูรมงคลศักดิ์สิทธิ์และสัตว์อสูรตะกะน่าสนใจ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าในฐานะปราชญ์สี่ชาติคงต้องเอาจริงเสียหน่อยแล้ว ตามประสงค์ของเจ้านาย พี่ฉงหัว เด็กหญิงสองคนนี้ต้องเป็นอาวุธวิญญาณของท่านอาจารย์ไม่ผิดแน่หากพวกเขาต่อสู้เพื่อกระตุ้นท่านอาจารย์ไม่ข้าต้องหยุดพวกเขา ข้าได้ฆ่าสัตว์อสูรจากแดนสวรรค์หลายตัวในช่วงเวลาที่ผ่านมานี่คือแกนอสูรของพวกมันข้าจะมอบมันให้เจ้า แกนอสูรเสี่ยวเต๋าหยุดเดี๋ยวนี้มันเป็นแค่แกนอสูรไม่กี่ชิ้นเท่านั้น ส่วนเจ้า หากเจ้ายอมเชื่อฟังและหลีกทางให้ข้าแต่โดยดีข้าจะมอบทองทั้งหมดนี้ให้แก่เจ้าเจ้าคิดยังไง ทอง ท่านทำให้ข้ากังวลแทบแย่ข้าคิดว่าพี่สาวชงหัวจะใช้กำลังเพื่อแก้ปัญหานี้เสียแล้วอาจารย์ของเจ้าเป็นคนช่วยชีวิตของข้าเอาไว้และข้าจะไปใช้กำลังกับพวกเขาได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นเด็กน้อยสองคนนี้ไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อข้าและปัญหาสามารถแก้ไขด้วยการมอบสมบัติให้ดังนั้นข้าจึงไม่จำเป็นต้องเพิ่มความขัดแย้งโดยสูญเปล่าทว่าตอนนี้ดูเหมือนจะให้ผลตรงกันข้าม เสี่ยวเต๋าเจ้าต้องอดกลั้นนางกำลังยั่วยวนพวกเรา เราต้องไม่ทรยศต่อนายท่านของเรา ข้าจะอดทนเพื่อนายท่าน หากเป็นเช่นนี้ต่อไป ข้าเกรงว่าข้าจะกลืนกินซางเสียหน่อยก็ช่วยไม่ได้ ตอนนี้พวกเจ้าไม่ต้องขวางทางนางแล้ว นายท่าน ปล่อยให้นางเข้ามา นี่เสียงนี้คือนายท่านของพวกนาง ไม่ มันจะต้องไม่ใช่เสียงของเขา อะ ข้าต้องไปพิสูจน์ให้เห็นกับตา พี่ฉงฮั่วรอข้าด้วย ข้ากับเจ้าได้พบกันโดยบังเอิญและข้าต้องการแค่ช่วยชีวิตของเจ้า ในที่สุด ตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้าได้ตามหาเจ้าต่อหลายโลกจนนับไม่ถ้วน ในที่สุดข้าก็ได้พบเจ้า เฉินเย่